ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านหนองหอยนะครับตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ทางสาธารณะเส้นนี้เป็นทางรอบที่นะครับ แล้วที่ดินของเราก็ลงจากถนนคอนกรีตนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตถนนลาดยางนะครับ มาเพียงแค่สามร้อยประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ถนนสาธารณะรอบเลยนะครับอ่าก็ไม่เชิงว่ารอบนะครับ ถนนสาธารณะจะมีด้านทิศทิศเหนือนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็จะมีทางที่ใช้เที่ยวกันเองนะครับ แบบแบบเป็นทางเข็นอ้อยออกนะครับ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ คือที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ต้องการจะขายนี่คือสวนอ้อยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจำลองที่ไม่ใช่จำลองนะครับ รูปแปลงแผ่นระวางของสำนักงานที่ดินนะครับโฉนดนสสี่จทั้งหมดมีอยู่สี่ใบนะครับ มีอยู่สี่ใบแล้วก็มีที่เกินอีกสามไร่นะครับ ที่เกินเนี่ยอยู่อยู่ระหว่างประมาณช่วงเนี้ยนะครับ ช่วงกลางๆนี้เลยเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลง รูปแปลงจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยตอนนี้บัตรยืน บัตรยืนอยู่ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี้ยนะครับเนี่ยปลายนิ้วโป้งเลยนะครับ บัตรยืนอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตวางดีกว่านะครับ จะได้อ่าดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าดูแบบนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับที่มองเห็นเป็นสวนอ้อยเนี่ยนะครับ เป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วด้านท้ายก็จะเป็นนานิดนึงนะครับ จากตรงนี้ไปก็ไปถึงทิวต้นยูคาสูงๆนู่นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ก็จะตามทางอันเนี้ยนะครับ ตามทางนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นทางลักษณะเนี้ยนะครับ รอบแปลงเลยทีเดียวนะครับ ทางก็จะโค้งโค้งไปไปถึงต้นยูคาสูงๆนั่นนะครับ แล้วที่เราก็จะไปสุดต้นยูคาสูงแล้วก็จะตัดตรงไปหาทิวยูคานู้นเลยนะครับสูงๆนู้นนะครับ ที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ตัดตรง ทีนี้ตัดตรงนะครับ ไม่ได้เลี้ยวไปไหนตรงไปจนถึงบ้านนู่นเลยนะครับ ติดเพื่อนบ้านหลังนู้นนะครับ ติดกับไฟฟ้านะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็ติดทางสาธารณะรอบเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปรูปที่แผ่นระวางจากสำนักงานที่ดินนะครับ เป็นแผ่นระวางจากสำนักงานที่ดินเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ขออนุญาตวางสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้บัตรยืนอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วจะมีทางเล็กๆลงมาเนี่ย ตอนนี้บัตรยืนอยู่ตรงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงปลายนิ้วบัตรเนี่ยนะครับ แล้วทางก็ ทางก็จะมาลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นระบุทางสาธารณะ นะครับ แล้ว ทางสาธารณะเนี่ยมันสุดอยู่แค่นี้นะครับที่ระบุไว้แต่ว่ามันจะมีทางที่เที่ยวกันเอง นะครับรอบเลยมาถึงนี่ นะครับแล้วด้านนี้ก็เป็นทางลูกรัง นะครับตรงที่บัตรจอดรถเนี่ยตรงที่บัตรยืนเนี่ย ยาวเลยนะครับยาวเนี่ย จนมาติดเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ มาติดเพื่อนบ้านเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็จะตัดตรงลักษณะเนี้ยนะครับ รวมโฉนดแล้วมันได้ ห้าสิบเอ็ดไร่ นะครับห้าสิบเอ็ดไร่ สี่สิบ สี่สิบแปดตารางวา นะครับ แล้วมันมีที่เกินเนี่ยนะครับคือที่เกินเนี่ยตรงเนี้ย สามไร่ สามงานนะครับ สามไร่สามงานนะครับที่เป็นที่เกิน สามไร่สามงานสิบแปดตารางวา พอรวมแล้วมันได้ ห้าสิบสี่ไร่ นะครับประมาณนี้ นะครับโฉนดมีอยู่หนึ่งใบสองใบสามใบแล้วก็สี่ใบ นะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับรวมแปลงแล้วนะครับ นี่นะครับตั้งแต่ทางที่บัตร อยู่ด้านทิศเหนือนะครับทางแล้วก็ไปนู่นนะครับตัดตรงไปนู่นเลยตาม ทิวยูคานะครับแล้วก็ แล้วก็ไปนู่นนะครับแล้วก็ เส้นเส้นที่ออกจากตรงบ้านตรงหัวมุมที่เรานะครับเนี่ย ตรงนั้นออกไปถนน คอนกรีตถนนลาดยางนะครับไปวัดไปวัดหนองหอยนะครับ นะครับเนี่ย จากจากมุมที่ออกไป เป็นถนนลูกรังนะครับลูกรังลักษณะแบบเนี้ย นี่นะครับจะเป็น จะเป็นถนนลูกรังลักษณะเนี้ยนะครับ แบบนี้เลย นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นถนนลูกรังลักษณะเนี้ยออกไปตั้งแต่มุมบ้านตรงนั้นน่ะ นะครับมุมบ้านหลังนั้นนะครับออกไป สามร้อยเมตรก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ไร่ละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับราคาแต่ก่อนนี้ตั้งไว้แสนหก ก็ลดลงมาเหลือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่นะครับ แต่มีคนมาต่อที่แสนสามนะครับทางเจ้าของก็เคยให้ นะครับแต่ผู้ที่จะซื้องวดก่อนนี้จะทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มไก่นะครับก็เลยประชาคมไม่ได้ นะครับประชาคมไม่ได้ก็เลย ก็เลยไม่จบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณๆท่านใดนะครับที่มองหาที่โคกหนองนา แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นสวนอ้อยนะครับ ตอนนี้สัญญาเช่ายังติดอยู่หนึ่งปีนะครับ เราก็สามารถที่จะมาซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ นะครับเนี่ยคือแปลงนี้เลย นะครับเรามาซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับนี่เลยนะครับ ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ มีรถเพื่อนบ้านวิ่งนะครับเข็น น้ำเป็นรถยูคานะครับช่วงนี้ก็หน้าฝน ก็ยังใช้น้ำอยู่นะครับ ทั้งหมดห้าสิบสี่ไร่กว่าๆนะครับประมาณนี้ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่นะครับก็ราคานี้ ต่อรองกับทางเจ้าของได้โดยตรงแต่เจ้าของเนี่ยมีคนมาต่อแสนสามนะครับต่อไร่เนี่ย ทางเจ้าของก็ให้นะครับ ทางเจ้าของให้แล้วก็จะทำฟาร์มไก่ทีนี้ ประชาคมไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้วัด ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับใกล้เพื่อนบ้านนะครับห่าง วัดห่างโรงเรียนห่างเพื่อนบ้านแค่ สองสองร้อยกว่าเมตรนะครับสองร้อยกว่าเมตรเท่านั้น นะครับประชาคมไม่ได้นะครับก็เลย ทางผู้ซื้อที่จะเอาไปทำฟาร์มงวดก่อนเนี้ยนะครับก็ ก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าทำฟาร์มไก่ไม่ได้นะครับตรงนี้ นะครับถ้าเราทำโคกหนองนาตรงนี้จะสวยเลยนะครับแล้วดินก็ค่อนข้างจะดีนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเป็นที่โคก เป็นที่โคกลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็ด้านท้าย อ่าไปด้านนู้นก็จะ slope ลงนิดๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่ำนะครับใกล้เคียงกัน พอเลยที่เราไปนะครับพอพ้นจากที่เราไปก็เป็นนา นะครับเป็นนาอันนี้เจ้าของต้องการที่จะขายด่วนนะครับถ้า พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจ ก็ลองตัดสินใจมาชมได้นะครับแล้วก็ คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับอาจจะทำเป็น ชำระสองงวดสามงวดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ เข้าใจกันอยู่นะครับแต่ทางเจ้าของต้องการจะขายนะครับก็เลยให้บัตร มาช่วยถ่ายมาช่วยรีวิวนะครับ นะครับจำนวนห้าสิบกว่าไร่นะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าไร่ห้าสิบสี่ไร่กว่าๆห้าสิบห้าไร่ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าบัตรไม่ได้ไปรวม อ่าที่เกินใส่กับอ่า ใส่กับไอ้นี่ไปนะครับ นะครับรูปแปลงก็ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ รูปแปลงสวยเลยนี่แบบนี้นะครับ ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นต่อไร่เนี่ยนะครับราคานี้ ลดหย่อนได้นะครับเพราะว่าเจ้าของบัตรไปถาม พาทุนไปต่อสองรอบแล้วนะครับ ไปต่อแล้วก็ อ่าทางทุนที่จะมาเอางวดก่อนนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะทำฟาร์มนะครับ พอไปต่อกันเสร็จสับปุ๊บบอกจะทำฟาร์มไก่นะครับประชาคมไม่ได้ นะครับตรงนี้ตรงนี้ไม่ทำฟาร์มไม่ได้นะครับตรงนี้ นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใด ที่มองหาที่โคกหนองนาจะปลูก พวกผลไม้ตรงเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นดินดำๆออกเหนียวๆนะครับ เหมาะสำหรับที่จะปลูกสวนผสมสวน มังคุดสวนขนุนสวนทุเรียนอะไรเงี้ยนะครับปลูกได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนิดนึงนะครับแล้วก็บัตรก็จะพาขี่รถ ไปชมฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนี้บัตรไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งตกหยุดใหม่ๆเดี๋ยว รถจะลื่นนะครับบัตรจะพาไป ด้านนี้ นะครับแล้วก็จะพาขี่จากมุมที่ออกไปถนนนะครับแล้วก็ให้ไปจบไปจบอยู่ที่ถนนนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับ ออกไปถนนสามห้าเก้า จากตรงนี้ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับ ตรงไปพอออกไปแล้วก็วิ่งออกไป บ้านแก่งนะครับแล้วก็ออกไปถนนเส้นสองพันหก แล้วก็ออกไปถนนสามห้าเก้าถนนสี่เลนนะครับ จากตรงนี้ออกไปสิบแปดกิโลนะครับสิบแปดกิโล ถนนเส้นสามสามนะครับถนนสุวรรณศร ตัดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปที่สระแก้วอรัญนะครับเป็นถนนสี่เลน นะครับจากตรงนี้ออกไปถนนสี่เลนเส้นสามสามนั้น สิบสี่กิโลนะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับไปไปออกไปจาก ที่ดินแล้วก็ไปถนนเส้น ถนนหลวงชนบทนะครับวิ่งไปประมาณสัก ห้ากิโลแล้วก็ไปเป็นถนนเส้นสองพันหกนะครับ เส้นสองพันหกวิ่งออกไปอีกประมาณสักเก้ากิโลก็จะเป็นถนนสุวรรณศร แต่ถ้าเราออกไปถนนตรงนี้นะครับ แล้วเราขึ้นไปด้านนี้ไปขึ้นไปด้าน หนองหอยเนี่ยนะครับหมู่บ้านหนองหอยแล้วก็ออกไป ออกไปบ้านอ่า ท่าช้างแล้วก็ออกไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสาม เก้ากิโลเท่านั้นนะครับจากตรงนี้ออกไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโล นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว นะครับแปดริ้ว หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับถ้านครราชสีมาก็ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ตามที่บัตรวัด Google Map สำนักงานที่ดินนะฮะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถ ไปนะครับด้านนี้ก็ เป็นที่โคกลักษณะนี้ทั้งแปลงเลยค่อนข้างสวยนะครับ แล้วที่มองเห็น เป็นเพื่อนบ้านนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยมีวัดมีโรงเรียนเรียบร้อยนะครับตรงนั้น นะครับออกไปจากมุมที่ของเราเนี่ยแค่ สองร้อยห้าสิบเมตรถึงสามร้อยเมตรประมาณนั้นเองนะครับ จากมุมตรงนั้นออกไปนะครับประมาณสองร้อยกว่าเมตร นะครับไฟฟ้าก็ต่อมาถึงตรง เพื่อนบ้านนะครับอยู่กับหัวมุมที่ นะครับ เดี๋ยวบัตรจะออกเดี๋ยวบัตรจะพาชมนะครับขี่รถไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปไปดูมุมด้านนู้นนิดนึงแล้วก็บัตรจะพาขี่รถออกไปถนน ลาดยางนะครับไปดูสภาพทางกันนะครับเดี๋ยวบัตร ขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะครับ นี่นะครับบัตรก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะจะพาขี่ตามเลาะๆขอบที่ดินไปนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองหอยนะครับ ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่เลยนะครับสภาพถนนก็ ถนนรอบแปลงเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว นะครับช่วงนี้ฝนก็ตกมันก็อาจจะดู เฉอะแฉะไปนิดนึงนะครับ สัญญาเช่าเนี่ยนะครับก็ เราก็มาซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ พอหมดสัญญาภายในหนึ่งปีก็หรือว่าเราจะให้ทางเจ้าของ เอาเงินไป ใช้จ่ายนะครับเพื่อจะดำเนินการเลยก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับก็ลอง เข้ามาชมพื้นที่จริงก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ แต่ก่อนนี้เจ้าของแจ้งไว้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับตอนนี้ ลดลงมาแล้วนะครับต้องการที่จะขายลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะครับต่อไร่แต่ราคาเนี่ย ยังต่อรองได้นะครับเจ้าของแจ้งไว้แบบนั้น นะครับราคาก็ ต้องให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจมาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับก่อนแล้ว ก่อนที่จะคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ที่เนี่ยปรับไว้ค่อนข้างเสมอเลยทีเดียวนะครับ ทางสาธารณะก็จะตรงนั้นตรงมุมที่เราจะเป็นสามแยกนะครับ แล้วอีกฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ยฝั่งฝั่งด้านเนี้ย ที่มองเห็นต้นยางสูงๆนะครับตรงนั้นเป็น เป็นแม่น้ำพระปงนะครับ เราก็สามารถที่จะต่อน้ำจากแม่น้ำพระปงมาได้นะครับเพราะว่ามีทางสาธารณะ ลงไปหาแม่น้ำนะครับทางสาธารณะตรงนั้น นี่เลยนะครับเป็น นี่นะครับเป็นสวนอ้อยอย่างเงี้ยเลยนะครับเนี่ย เป็นสวนอ้อยโล่งๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวบัตรจะ ไปจอดตรงมุม นี้อีกสักนิดนึงนะครับไปจอดตรงมุม เนี่ยนะครับเพื่อจะให้ชมอีกด้านหนึ่งของที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายเนี่ย นะครับก็ลอง ชมดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ นี่เลยนะครับทางก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ทางก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เลยนะครับสภาพทางนะครับไฟฟ้าตรงเนี้ย นี่นะครับที่มองเห็นเสาด้านหน้าเนี่ย นะครับไฟฟ้าก็ต่อมาถึงตรงนี้นะครับ แต่มุมที่เรายังอยู่นู่นนะครับตรงหน้าหน้าบ้านนู่นเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับมาให้ชมอีก มุมหนึ่งนะครับ ถนนตรงนั้น ถ้าตัดตรงไปจะลงแม่น้ำพระปงนะครับแล้วก็ ที่เราก็จะ ตามแนวทางขึ้นไปเลยนะครับคือแปลงอ้อยเนี่ยนะครับ แปลงอ้อยนี้เลยนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงที่บัตรถ่ายครั้งแรก นะครับแล้วก็ตัดลงไปตามถนนเล็กๆแล้วก็ ยิงตรงลงไปนะครับไปหามุมตรงนู้น นะครับแล้วก็ตัดจากมุมนู้นตัดตรงมาเลยนะครับ มาหาหน้ารถบัตรเนี่ยนะครับไปติดกับสวน ตรงนั้นนะครับตรงนั้นจะมีหลักแดงอยู่นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นะครับแล้วไปชมหลักแดงตรงด้านหน้ามุมที่นะครับ นี่นะครับบัตรก็พาขึ้นรถไปอีกรอบนึงนะครับ เพื่อจะให้ชม รายละเอียดนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับบัตรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ นี่นะครับไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับตรงเนี้ย นะครับเราก็สามารถที่จะมา ยกบ้านนะครับอยู่นะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดได้นะครับตรงนี้ แต่ให้เป็นของชาวบ้านนะครับถ้าไม่เป็นบริษัทเป็นอะไรงี้ไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าทำฟาร์มไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ ทาง ชาวบ้านไม่ให้นะครับ สภาพถนนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จนมาติดหน้าบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับออกจากหน้ารถตรงที่บัตร ตรงเนี้ยนะครับตรงมุมที่เนี่ยออกไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับขี่ตามถนนไป นะครับ หลักเขตนะครับเนี่ยมาถึงตรงนี้เลย เสาแดงๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดตรง ตัดตรงตามทิวยูคานะครับจะมีเป็นทิวยูคาอยู่นะครับ เป็นทิวยูคาอยู่แล้วจะมีหลักเป็นจุดเป็นจุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยตามทิวนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วที่เป็นสวนอ้อยด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับ ไปตามถนน ยาวไปรอบหมดเลยนะครับเนาะ นั่นแหละทั้งหมดเลยนะครับเป็นที่ จะว่าสูงก็ไม่สูงนะครับจะว่าต่ำก็ไม่ต่ำนะครับเป็นที่ กระเทินน้ำกระเทินบกนะครับเนี่ยเป็นที่เสมอนะครับตรงนู้นจะเป็นเนินนิดๆแล้วก็ สโลปลงมานิดๆนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ย นะครับ รอบข้างโซนนี้ส่วนมากจะปลูกอ้อยนะครับเนี่ยก็อันนี้ก็ปลูกอ้อยนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ปลูกอ้อยนะครับแต่ว่าสัญญาเช่าแปลงเนี้ยยัง ยังติดอยู่หนึ่งปีนะครับก็หรือเราจะซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับพอหมดสัญญาเช่าปุ๊บเขาเก็บเกี่ยวออกเราก็ ดำเนินการของเราได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับก็ลองมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ ไม่ซื้อก็มาชมได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับบัตรก็ยินดีแล้วก็ขอขอบพระคุณที่โทรติดตาม ที่ติดตามนะครับที่โทรมาสอบถามต่างๆนะครับบัตรก็จะขอ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถไปดูทางนะครับสภาพทางนะครับ นี่นะครับสภาพทางก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพา ไปนะครับออกไป นี่นะครับเพื่อนบ้านติดไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับ ทาง สาธารณะนะครับ ทางนี้ก็รถสิบล้อนะครับรถสิบล้อรถ เทรลเลอร์พ่วงวิ่งได้เลยนะครับเพราะว่ารถอ้อยก็วิ่งออกตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่มองแล้วก็มองเห็น นี่นะครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร นะครับสองร้อยห้าสิบเมตรก็เป็น เพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็ออกไป ถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางถนนคอนกรีตเนี่ย นะครับประมาณตีโดยรวมแล้วน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้นะฮะ อย่างเยอะก็สามร้อยนะครับสามร้อยเมตร นะครับสภาพถนนก็เป็นลักษณะนี้นะครับรถวิ่งสะดวก รถเก๋งก็วิ่งได้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณๆท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจนะครับถ้าโทรสอบถามก็เบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้าสองหกหก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้าสองหกหกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณๆทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ ทาง คุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับสภาพถนนก็เป็นอย่างนี้นะฮะ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับก็จะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกท่านนะครับ นี่นะครับสภาพถนนก็เป็นเงี้ยนะครับเราก็อาจจะปรับนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ปรับถมตกแต่งได้นะครับอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอา ลูกรังมาลงขยายได้นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ออกมาประมาณ สามร้อยเมตรนี่เลยนะครับเป็นถนนลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นถนนคอนกรีต ถ้าเราออกไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสามถ้าออกไปด้านนี้นะครับออกไปด้านซ้ายเก้ากิโล นะครับ ถ้าออกไปด้านขวาเนี่ยไปด้านบ้านแก่งเนี่ย นะครับออกไปถนนสุวรรณศรก็ สิบสี่กิโลเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ